สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็มีพระขุนแผนนะครับมีพระขุนแผน เป็นพระขุนแผนผงพรายนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายชื่อว่าขุนแผนผงพรายมหาภูตตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ พระรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของอีสานใต้นะครับเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงของอีสานใต้อ่าเดี๋ยวอ่าประวัติการสร้างพระเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับเดี๋ยวผมจะจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกที่เป็นสามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับใต้คลิปนะครับ อ่าก็สามารถย้อนพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับวันนี้เรามาดูกันแบบเร็วๆเลยเพราะว่าผมเคยเล่าประวัติไว้แล้วนะครับเคยเล่าประวัติไปแล้วประวัตินี่ผมจะไม่เล่าซ้ำนะครับย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับอ่าเข้าเรื่องเลยนะครับพระรุ่นนี้นะครับอ่าพระองค์นี้คือพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ ในในในรุ่นนี้เนี่ยมีสองพิมพ์พิมพ์ทรงพลใหญ่คือที่อยู่ในมือของผมและพิมพ์ผงพรายกุมารนะครับและพิมพ์ผงพรายกุมารพิมพ์ทรงพลใหญ่นี้สร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย องค์พิมพ์ทรงอ่าพิมพ์ผงพรายกุมารนั้นสร้างทั้งหมด ห้าพัน องค์นะครับถือว่าพิมพ์นี้สร้างน้อยหายากนะครับพิมพ์นี้สร้างน้อยหายากนะครับ อ่าไม่ต้องห่วงการทำเกหรือเลียนแบบนะครับเพราะว่ามีการทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับมีการทำลายบล็อก อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนประวัติตามที่ผมกล่าวนะครับก็คือสามารถกลับไปย้อนชมคลิปได้นะครับผมจะจะฝากไว้ในในคอมเมนต์แรกนะครับ นะฮะพี่ๆ ในมือของผมผมไปตามเช่ามานะครับองค์นี้นะครับนะฮะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่และมีผงพรายอัฐิธาตุนะครับมีอัฐิของผงพรายติดอยู่ที่หน้าอกเลยนะครับถือได้ว่าสวยงามนะครับองค์นี้นะครับดูครับดูแบบง่ายๆสั้นๆเลยนะครับส่วนประวัติพี่ๆย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับส่วนประวัติย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับดูครับ เห็นไหมครับดูแบบง่ายๆชัดเจนไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะนะครับ อ่านะมวลเนื้อหามวลสารก็จะเป็นผงว่านด้วยซะส่วนใหญ่นะครับ ดูครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามแปดเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระผงพรายแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้เนื่องจากการปลุกเสกนั้นคาบเกี่ยวกันนะครับนะในทั้งในการสร้างด้วยสร้างในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกและมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกจนแล้วเสร็จในปีต้นปี หกเจ็ด นะครับจน ท่านผู้สร้างนั้นท่านได้มีการส่งพระตามใบจองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปตามเช่าบูชามานะครับ ก็จะได้มาบ้าง ถ้าได้มาใหม่ผมก็จะนำมาลงคลิปนะครับ ถ้าได้มาใหม่ผมก็จะนำมาลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ตามตามคลิปที่ผมลงในช่องของผมเลย ก็จะมีพี่ๆที่สนใจก็จะเช่าบูชาไป แทบทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> นะครับแทบแทบทุกคลิปเลยจริงๆนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับนะ นะเนื่องจากพระเนี่ยมีความชัดเจนในเนื้อหามวลสารของผงพรายนะครับ มีความชัดเจนในเนื้อหามวลสารนะครับ ทั้งประวัติการอธิษฐานจิตปลุกเสกก็ชัดเจน สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกเนาะคอมเมนต์แรกนะครับ อันนี้ไม่ต้องคุยเยอะเลยนะครับ หากพี่ๆที่สนใจก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์เบอร์นี้เลยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ชมนะครับ ผมมีหลายองค์ด้วยกันนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นผงพรายที่ผมเชื่อได้ว่าเป็นผงพรายที่มี พุทธคุณนะครับผมและผมเชื่อได้ว่าจะต้องมีประสบการณ์และความเข้มขลังความนิยมเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ เนื่องจากมีความชัดเจนทั้งหนึ่งเนื้อหามวลสาร สองพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกก็ชัดเจนนะครับพี่ๆ วันนี้พบกันสั้นๆกับพระองค์นี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้มาใหม่ผมก็จะทำมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะครับนะถ้าผมได้มาใหม่ผมก็จะทำลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ